เณรมองเห็นเงาดำบางอย่างทอดตัวอยู่ที่พื้น ร่างนั้นดูเหมือนเงาของคนกำลังนอนคว่ำหน้าแต่ไม่มีหัว ร่างนั้นเบลอเหมือนกลุ่มควัน เณรคำแปงเพ่งมองด้วยความตื่นตระหนก แต่ในพริบตาเดียวมันก็หายวับไป เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้น หลังค่ำคืนอันโหดร้ายที่เณรคำแปงเผชิญหน้ากับยมทูต ทุกสิ่งรอบตัวเขาเหมือนเปลี่ยนไป เณรเริ่มต้นใช้ชีวิตในวัดด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจยิ่งกว่าเดิม ทุกๆเช้ามืดเขาตื่นก่อนระฆังปลุก กราบพระทำวัดสวดมนต์อย่างเคร่งครัด เสียงบทสวดดังกังวานทั่วกุฏิ แต่ในความเงียบสงบของวัด ดูเหมือนจะมีบางสิ่งแฝงตัวอยู่ในมุมมืดที่ไม่อาจมองเห็น มันเป็นสายตาที่ไม่อาจอธิบายได้ว่า มาจากไหนแต่ทว่ามันกลับหนักหน่วง ราวกับกำลังตักเตือนให้เขาตั้งสติทุกๆการกระทำ คืนนั้นภายใต้แสงจันทร์ที่ริบหรี่ เณรคำแปงถือถังน้ำใบใหญ่เดินกลับกุฏิช่วยหลวงตาตักน้ำจากบ่อน้ำท้ายวัด ลมเย็นวูบผ่านจนขนลุกทั้งตัว เงาของต้นไม้ในความมืดทอดตัวเหมือนมือที่เอื้อมมาคว้าร่างเขา เสียงฝีเท้าของเณรดังสะท้อนเป็นจังหวะ ในความเงียบแต่แล้วจู่ๆขาของเขาสะดุดบางสิ่งที่พื้น แรงสะดุดทำให้เณรเสียหลักล้มลง พร้อมกับเสียงโอย น้ำในถังกระชอก ออกมาเปียกชุ่มไปทั่วพื้นเขาพยุงตัวลุกขึ้น ก่อนจะก้มมองสิ่งที่ทำให้สะดุด เณรมองเห็นเงาดำบางอย่างทอดตัวอยู่ที่พื้น ร่างนั้นดูเหมือนเงาของคนกำลังนอนคว่ำหน้าแต่ไม่มีหัว ร่างนั้นเบลอเหมือนกลุ่มควัน เณรคำแปงเพ่งมองด้วยความตื่นตระหนก แต่ในพริบตาเดียวมันก็หายวับไป เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้น หัวใจของเณรเต้นรัว เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากก่อนตะโกนเสียงสั่น
หลวงตา หลวงตา ช่วยผมด้วย
มีอะไรหรือเณร
เณรคำแปงชี้ไปยังจุดที่เขาล้มลงด้วยมืออันสั่นเทา
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็น เหมือนร่างคน แต่มันไม่มีหัว ยืนอยู่ตรงนั้น แต่พอผมมองอีกที มันก็หายไปแล้วครับหลวงตา
เสียงของเณรสะดุดเป็นช่วง ร่างกายยังคงสั่นสะท้าน แต่หลวงตายืนมองจุดนั้นอย่างสงบก่อนถอนหายใจยาวและพูดด้วยเสียงนุ่มแต่หนักแน่น
คำแปงเอ้ย โยมนั้นยังคงจับตาจ้องมองเจ้าอยู่ อย่าได้หลงเผลอไผล ไปทำสิ่งที่ผิดพลาดอีกเชียวนะ
แต่ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมแค่
คำพูดของเขา ขาดหายเหมือนลมหายใจถูกกดทับหลวงตายืนเงียบอยู่ชั่วครู่ก่อนจะยื่นมือมาแตะเบาๆบนบ่าเณร มือของหลวงตาอบอุ่นและหนักแน่นราวกับจะส่งความสงบให้เณรรู้สึกถึงแรงกดดัน ที่ค่อยๆคลายลง
เณร โยมเขามาที่นี่เพื่อเตือนเจ้า ไม่ใช่เพื่อทำร้าย สิ่งใดที่เจ้าได้ทำไป ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ ทุกสิ่งย่อมทิ้งร่องรอยไว้เสมอ และร่องรอยนั้น วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาหาเจ้านะ
ยามค่ำคืนเงียบสงัดในวัด ทันใดนั้นความมืดในกุฏิก็เข้มข้นขึ้น ราวกับแสงจันทร์ถูกกลืนกินไป เณรลุกขึ้นนั่งหัวใจเต้นรัวร่างกายเขาแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้ เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากที่ไกลๆแต่ละก้าวส่งเสียงเหมือนพื้นไม้แห้งแตกหัก ประตูไม้ของกุฏิเปิดออกอย่างช้าๆ ด้วยแรงลม ร่างใหญ่ดำสนิทสูงเกือบชนหลังคากุฏิ ก้าวเข้ามา กลิ่นกำมะถันและความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่ว ร่างนั้นนุ่งผ้าสีแดงสด ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟ แต่กลับไร้แววชีวิต เณรคำแปงตัวสั่นจนพูดแทบไม่ออก
ท่า ท่าน ท่านยมทูต ผม ผมไม่อยากไป
ยมทูตย่างสามขุมเข้ามา รอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยเขี้ยวแหลมยาว มือใหญ่เหมือนกรงเล็บ ยื่นมาข้างหน้า ราวกับจะคว้าตัวเณรไป เณรผงะถอยหลังจนชิดผนัง ใจเต้นเหมือนจะทะลุอก อย่ากลัว ข้ามาบอกให้รู้ว่า เจ้าอยู่ในสายตาของกรรมตลอดเวลา ทุกการกระทำของเจ้า ทั้งดีและชั่ว เรามองเห็นหมด หากเจ้าฝืนกรรมได้ เจ้าก็พ้นแล้ว แต่ทำไม เจ้าจะต้องกลับไปยังที่ที่เจ้ามา
แล้ว แล้วผมต้องทำยังไง
จงเลือกดูคำแปง เจ้าจะทำดี หรือจะปล่อยให้กรรมเก่า ไล่ล่าเจ้าอีกครั้ง ทางเลือกอยู่ในมือเจ้าแล้ว พลัน ร่างของยมทูต ก็พลันระเบิดเป็นหมอกสีดำ ที่แผ่กระจายเต็มห้อง กลิ่นกำมะถันคละคลุ้ง เณรคำแปงทรุดตัวกับพื้น หายใจหอบแรง หลวงตาวิ่งเข้ามาในกุฏิ พร้อมตะเกียง
เณรคำแปงเกิดอะไรขึ้นน่ะ หลวงตาได้ยินเสียงคุยกับใครอยู่
ยมทูตเขาบอกว่า ผมต้องเลือกว่าจะทำดี หรือปล่อยให้กรรมไล่ล่าผม
หลวงตาวางมือลงจากบ่าเณรคำแปง ขณะที่แสงตะเกียงในมือแกว่งไปมาช้าๆ เงาดำของทั้งสองทอดยาวบนพื้นแต่เณรรู้สึกถึงเงาอีกอย่าง ที่ไม่ควรมี เงาดำนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น ร่างใหญ่โต สูงเกือบสองเท่าของหลวงตา ปรากฏกายเบื้องหลังของเณรคำแปง มันผิวดำสนิทเหมือนเถ้าถ่าน แต่แวววาวเหมือนโลหะ ขณะผ้านุ่งสีแดงสด ไหวพริ้วในความมืด ดวงตาสีแดงเรืองแสงเหมือนไฟจากขุมนรก จ้องมองลงมาที่เณร หลวงตาหันกลับไปมอง ร่างใหญ่ของยมทูตยังคงยืนนิ่งไม่พูดอะไร แต่รัศมีแห่งความกดดันทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง ราวกับอากาศถูกดูดออกจนหมด
ผมจะพยายามทำดีที่สุด ผมจะกลับใจ
เมื่อคำพูดสุดท้ายจบลง ร่างใหญ่ของยมทูตพลันแตกออกเป็นเงาดำที่กระจายหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นกำมะถันที่แสบจมูก เณรคำแปงนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุดขณะที่หลวงตาเดินเข้ามาใกล้
เณร ฟังคำเขาให้ดี กรรมคือสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่เจ้าสามารถเลือกทำกรรมดีเพื่อหนทางพ้นได้ อย่าหวาดกลัวจนลืมความถูกต้องนะ
บ่ายนั้นอากาศร้อนอบอ้าวนัก เสียงนกร้องที่เคยก้องไปทั่ววัดเงียบลงอย่างผิดปกติ เณรคำแปงนั่งอยู่ใต้ร่มโพ กำลังตั้งใจขัดบาตรแต่แล้วเสียงตะโกนแหลมดังแทรกเข้ามา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เขาหยุดมือทันที หูเงี่ยฟังอีกครั้ง เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มาจากทางลำคลองใกล้วัดเขารีบวางบาตร วิ่งไปตามเสียงตะโกนด้วยหัวใจที่เต้นรัวเมื่อถึงริมคลอง เณรเห็นภาพที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เด็กชายตัวเล็กกำลังดิ้นรนอยู่กลางน้ำที่เชี่ยวกราก มือของเด็กไขว่คว้าหาความช่วยเหลือแต่กระแสน้ำพัดร่างของเขา หายไปครึ่งตัว เณรไม่เสียเวลาคิด
เด็กตกน้ำ รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเณรช่วยเอง
เณรกระโจนลงไปในน้ำโดยไม่ลังเล กระแสน้ำเย็นจัด และแรงดึงเหมือนกับมือยักษ์ที่พยายามดึงเขาให้จมหายไป เณรฝ่ากระแสน้ำอย่างยากลำบาก แขนของเขายื่นออกไปสุดตัว พยายามคว้าเด็กชายไว้
เกาะเณรไว้
เด็กชายตาเบิกกว้างด้วยความกลัวมือเล็กๆเกาะแขนเณรไว้แน่น เณรใช้แรงทั้งหมดที่มี ฝ่าคลื่นน้ำดึงตัวเด็กขึ้นมาไว้บนบ่าของเขา แต่กระแสน้ำ ดูเหมือนจะไม่ยอมปล่อยเณรไปง่ายๆ ความแรงของมันเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขาขยับเข้าใกล้ฝั่ง เณรพยายามมองหาจุดเกาะ แต่รอบตัวกลับมีแต่ผิวน้ำที่เดือดพล่าน ขณะที่ขาเริ่มหมดแรง เขาเงยหน้าขึ้น มองฟ้าและอธิษฐานในใจ
ขอให้เราช่วยเด็กคนนี้ได้สำเร็จเถิด
ราวกับคำอธิษฐานส่งถึง พลันนั้นก็มีท่อนไม้ใหญ่ลอยมาจากที่ไกลๆราวปาฏิหาริย์ เณรคว้าไว้มั่น แล้วดันตัวเองและเด็กชายเข้าหาฝั่ง อย่างสุดกำลัง เมื่อถึงริมตลิ่ง เขากัดฟันแน่นใช้แรงทั้งหมดในร่าง พยายามลากเด็กชายขึ้นจากน้ำท่ามกลางเสียงน้ำที่โหมกระหน่ำและเสียงหัวใจของเขาเองที่เต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมา เณรคำแปงตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง พร้อมร่างของเด็กชายที่แน่นิ่ง หลวงตาที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดรีบออกมาจากกุฏิ พร้อมกับย่ามยาและน้ำดื่ม เณรวางร่างของเด็กชายลงบนแคร่ไม้ไผ่ ที่อยู่ใต้ร่มไม้ หลวงตาลูบหัวเด็กเบาๆ พลางหลับตาสวดมนต์และใช้มือสัมผัสชีพจรที่คอเด็ก
เขายังมีลมหายใจ ดีแล้วเณร แต่เจ้ายังมีภาระอีกมาก จำไว้ว่าการช่วยชีวิตนี้คือสิ่งที่เจ้าควรภาคภูมิใจ แต่จงเตรียมใจเอาไว้สำหรับบททดสอบที่อาจจะมาถึงในอีกไม่ช้านี้
คืนนั้นขณะที่เณรคำแปงและหลวงตา นั่งสนทนากันเงียบๆในกุฏิ เสียงลมที่พัดเอื่อยๆกลับเปลี่ยนเป็นลมกรรโชกแรงจนหน้าต่างเปิดปิดดังปังๆ ทันใดนั้น ไฟตะเกียงที่จุดไว้ดับวูบลง ท้องฟ้ากลางคืนเต็มไปด้วยแสงจันทร์กลับมืดมิดเหมือนพลบค่ำ เณรรู้สึกเหมือนทั้งห้องถูกกลืนไปในความมืด พลันนั้นลมแรงกรรโชกพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นทุกขณะ เณรหายใจลึกเตรียมใจก่อนที่ประตูเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นร่างใหญ่ดำสนิทของยมทูต ยืนตระหง่านอยู่กลางเงามืด เขาสวมผ้าแดงสดที่ปลิวไหว ในลม ดวงตาแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ เสียงลมหายใจของมันหนักและเย็นเยือก
โยมยมทูต เจ้าเณรน้อยคนนี้ได้ช่วยชีวิตผู้อื่น เขาได้ชดใช้กรรมด้วยความดีแล้ว เจ้ายังต้องการอะไรอีก
ยมทูตจ้องเณรด้วยสายตาเย็นเยียบ ที่เหมือนจะทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณ เณรรู้สึกเหมือนร่างกายของเขา ถูกบีบรัดจากภายใน เสียงลมหายใจของยมทูตดังชัดเจนจนเณรรู้สึกถึงกลิ่นอายความตายที่แผ่กระจายไปทั่ว ข้าพอใจในสิ่งที่เขาทำ แต่จงจำไว้ ข้าจะมาอีก หากเขาก้าวพลาด และทำผิดอีกครั้ง
เจ้าจงอย่ากลับมาอีก เพราะต่อจากนี้เขาจะใช้ชีวิตด้วยความดีจนถึงวาระสุดท้ายของเขา
เอาละ ต่อไปนี้ ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก จนกว่าจะถึงเวลา ตามอายุขัยของเขาเอง ร่างของยมทูตค่อยๆจางหายไปกับสายลมที่สงบลง ความเงียบกลับคืนมา เณรคำแปงทรุดตัวลงกับพื้น มือของเขาสั่นเทาด้วยความหวาดหวั่น
จงจำไว้นะเณร ชีวิตที่ดีคือการเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง กรรม อาจเฝ้ามองเราอยู่เสมอแต่ความดีจะเป็นเกราะป้องกันเจ้าตลอดไป
หลังจากเหตุการณ์เผชิญหน้ากับยมทูต เณรคำแปงเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขาเริ่มตั้งใจทำความดีมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงเพราะหวาดกลัวต่อการถูกจับตามองจากยมทูต แต่เพราะลึกลงไปในใจ เขาต้องการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ จากวันนั้น เขาตื่นเช้ากว่าปกติ เพื่อสวดมนต์ทำวัดและปฏิบัติหน้าที่ของเณรอย่างตั้งใจ ทุกครั้งที่เขาลังเล หรือเหนื่อยล้า เขาจะนึกถึงคำพูดของหลวงตา และตอนนี้ท่านยืนมองเณรคำแปงจากมุมหนึ่งของกุฏิ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นในใบหน้า เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในดวงตาของเณร
ความดีเป็นเส้นทางเดียวที่จะช่วยให้เจ้าพ้นกรรมได้ คำแปงเอ้ย เจ้าคือผู้ชนะ ชนะกรรมของตัวเองได้แล้ว
เณรคำแปงเงยหน้าขึ้นมองหลวงตา ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ เขารู้ว่า คำพูดนี้ไม่ใช่เพียงคำชม แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่า เขาได้เริ่มต้น